ด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำที่เกี่ยวข้อง ชี้แจงว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมานานนับสิบสิบปี ทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้พยายามเจรจากับเจ้าของที่ดินมาตลอดทั้งขอซื้อที่ดินแต่ประสบปัญหาทุกครั้ง เพราะทุกครั้งที่เจรจาหาเงินทุนได้เจ้าของที่ดินก็ปรับราคาขึ้นตลอดทำให้การเจรจาล้มเหลว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลยังเผยอีกว่าแต่เดิมพ่อของเจ้าของที่ดินได้เคยยกที่ดิน ส่วนนี้ให้เป็นทางสาธารณะแต่ติดปัญหาตรงที่ทางที่ยกให้ไม่ตรงกับทางเข้าโรงพยาบาลทำให้มีการรุกล้ำพื้นที่เพื่อสร้างถนนให้ชาวบ้าน ซึ่งเจ้าของที่รุ่นพ่อได้เข้ามาดูระหว่างทำถนนแล้วจนมาถึงรุ่นลูกที่เกิดปัญหาอยู่ในตอนนี้